กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับวันนี้เรายังอยู่กับคุณอูครับเจ้าของแบรนด์WISHARAWISHนะครับในโครงการไทเทมไอเทมไทยที่คนทั่วไปเข้าถึงครับ
ครับผมสัปดาห์ที่แล้วนะครับได้พบเรื่องราวของผ้าบาติกจากจังหวัดสงขลานะครับผมนะ
ครับ
วันนี้นะครับดูว่าผ้าไทยผืนนี้จะถูกออกแบบเป็นไทเทมได้อย่างไรมาคุยท่านนี้ครับคุณอู๋ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอูครับ
คุณอู๋วันนี้จะพาเราไปไหนครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการทำงานของWISHARAWISHครับในการแปลงโฉมผ้าบาติกจากยางกล้วยเนี่ยให้ออกมาเป็นเสื้อผ้าร่วมสมัยได้อย่างไรครับผม
ที่ไหนฮะสงขลานะฮะหรือ
ที่กรุงเทพนี่แหละครับ เดี๋ยว
อื
อ๋อที่
พาไปดูเลยเลย
ม
กรุงเทพนะ
ใช่ครับ
อ่ะพร้อมแล้วไปดูเลยครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการคุณพระช่วยทุกคนเลยนะคะวันนี้ค่ะจ้าจ๋าขออาสาพี่พันธ์พี่เท่งนะคะพาคุณผู้ชมมาดูของดีๆนอกสถานที่ค่ะแล้วก็วันนี้มีน้องชายสุดหล่อที่น่ารักมาด้วย
สวัสดีครับพลธนาพลครับวันนี้รับบทเป็นผู้ช่วยพี่จ๋าครับ
รับบทเป็นผู้ช่วย
ครับผม
ไม่ใช่ต้องพูดใหม่
ทำไมครับ ต้องพูดว่า
รับบทเป็นกูรูเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแฟชั่นใช่ไหมพี่ก็ต้องมาปรึกษาแล้วก็ชวนคนมาเป็นเพื่อนพี่เพราะว่าพล
ผมเป็นกูรูเลยครับ อ่าครับผม ครับผม
มีแบรนด์ของตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับที่ใส่อยู่นี่ครับนี่สวยไหมครับ
Heartland
Heartland P ครับ
อ๋อ Heartland พีเทรนด์เป็นยังไงตอนนี้
นี่ เทรนด์ตอนนี้ก็คือเป็นวัยรุ่นจะชอบใส่สบายๆครับแล้วก็อย่างเช่น oversize นะครับที่ผมใส่อยู่ตอนนี้
อ๋อ อ๋อ
นะสามารถไป match กับกางเกงไม่ว่าเป็นกางเกงยีนกางเกงสแล็กได้หมดเลยครับได้ครับ
หมดแล้วผู้หญิงก็ใส่ได้เหรอ oversize
ผู้หญิงก็ใส่ได้ครับผู้หญิงหมูยิ่งฮิตเลยครับตอนนี้
จริงเหรองั้นพี่กลับไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง
เอาไม่ดีไหมครับดำเนินรายการต่อเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้แน่นอนเป็นเรื่องของแฟชั่นนะคะแต่เป็นแฟชั่นที่เป็น ของคู่บ้านคู่เมืองของเราแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนั่นก็คือแฟชั่นผ้าไทยค่ะซึ่งนอกจากเราจะได้สัมผัสกับผ้าสวยๆแล้วนะคะวันนี้เรายังได้เจอกับดีไซเนอร์ชื่อดังคุณผู้ชมที่เขาจะมาออกแบบผ้าไทยให้เราดูกันแบบสดๆเลย
ครับผม อืม ครับ อืม ครับผม
จะไปคุยละเอียดยิบเลยแล้วคนรู้ไหมว่าผ้าไทยในวันนี้พิเศษยังไง
รู้สิครับเพราะว่าผ้าไทยเนี่ยเป็นผ้าบาติกครับ
ค่ะ
ทำมาจากยางกล้วยนะครับมาจากสงขลา
อ่าฮะ โอ้สุดยอดนี่ทำการบ้านมาดีมากคุณผู้ชม
ครับผม
<laughs> ผ้าบาติกผืนนี้นะคะเป็นหนึ่งในผ้าที่ได้มาจากการประกวด Cultural Textile Awards นะคะซึ่งเป็นการประกวดที่ทรงคุณค่ามากๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูผ้าแล้วก็ไปเจอกับดีไซเนอร์กันดีกว่าเนาะ
อื ม ครับ อื ม ได้ครับตื่นเต้นมากๆครับไปครับ
ไปค่ะ พี่อูสวัสดีค่ะนี่คือดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะคะอยู่ในวงการผ้าเนี่ย
สวัสดีครับ
ยาวนานเป็นสิบสิบปีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นะคะนี่คือเป็นผ้าอะไรคะพี่
อันนี้เป็นผ้าบาติกครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาที่พบได้มากในทางภาคใต้ของประเทศไทยเรา
อืม โอ้
ค่ะมีหลายชิ้นใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่มีการผสมผสานตัดต่อแล้วก็ผสมสีหลายๆสีผสมกันด้วยครับ
โอ
ออกแบบยากไหมคะแบบนี้
้
ก็ไม่ยากเน้นอะไรที่สบายๆแล้วก็สนุก
สบายสบาย
อื
อื
สนุกกับการออกแบบ
ม
ม
ครับ
แต่อยากใส่มากเลยแต่ชอบกระโปรงมากเลยเนี่ยดูสิคะคุณผู้ชม
สีสวยมากเลยครับ
เนี่ยมีความพลิ้วมีการไล่สีคือเป็นการ match สีที่ คือผ้าลายลายมา match กันนะมัน
ใช่ออนไลน์ชนไลน์ก็
กลายเป็นแบบเออสวยอีกแบบ
สนุกเลยใช่
เรื่องของสีอย่างเงี้ยค่ะพี่อู๋มีแนวคิดยังไงในการที่จะจับสีอย่างเงี้ยเยอะๆมาผสมกันนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นไปตาม Trend Book ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ Thai Textile Trend Book สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ น้องพลเนี่ยบอกเจ้าสาวว่าพี่มีของเด็ดเป็น item เป็นไทเทม
ของพิเศษตอนนี้ก็จะเป็นผ้าบาติกย้อมยางกล้วยซึ่ง
ค่ะ
อืม
ถือได้ว่าน่าสนใจเพราะว่าเป็นการนำเอา ธรรมชาติเข้ามาใช้ในกระบวนการทำบาติก
ค่ะอยู่ตรงไหนคะพี่คะ
อยู่ตรงนู้นเลยครับอยู่ด้านหลัง
ไหนครับ
นี
อันนี้ใช่ไหมครั่บ
โอ้โหขออนุญาตนี่
ใช่ชิ้นนี้
โห
ชิ้นนี้เป็นผ้าบาติกจากยางกล้วยที่สงขลานะครับก็กระบวนการเนี่ยก็คือ
ค่ะ
นำเอายางกล้วยคือไปตัดปลีกล้วยนะครับแล้วก็เก็บยางมาแล้วก็เอามาเพ้นหลังจากที่พิมพ์ลายเทียนบาติกลงไป
ค่ะ โอ
อืม้ สวยมากๆครับ
คุณผู้ชมยางกล้วยในความรู้สึกของพวกเราอ่ะคือถ้าติดเสื้อเราจะไม่ชอบเลย
มันใช่มันจะเหนียวเหนียวแล้วมันติดเสื้อ
เหนียวเหนียวล้างไม่ออกแต่กลายเป็นว่าชาวสงขลาเนี่ย
ใช่ตรงนั้นนะเอามาทำเป็นสีในการย้อมผ้าบาติกได้แล้วก็เป็นการนำเอาผลผลิตทางการเกษตรที่ปกติไม่ค่อยเกิดประโยชน์เนี้ยมาทำให้เกิดประโยชน์ด้วย
อ๋อ เสื้อตัวนี้เนี่ยออกแบบสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงคะพี่อู๋
สามารถใส่ได้ทั้งคู่เลยครับไม่ไม่ได้จำกัดครับผม
อ๋อ เป็นยูนิเซ็กครับ
เหรอ
ใช่ผมขอลองใส่ได้ไหมครับอย่างเงี้ย
นี่พล
ได้เลย
โอ้
พลอือหือ
ย ต้องลองนะครับ
<laughs>
ก็เสื้อมันเป็น oversize ใช่ไหมครับ
ใช่สามารถใส่ได้ทุกคนเลยครับ
อ่าตาตามเทรนด์ที่ผมบอกเลยครับนี่เอ้ยโอ้โห
เออจริงคุณผู้ชมเราเพิ่งคุยกันเรื่อง oversize เมื่อสักครู่นี้เองโอ้โหดีไซเนอร์ช่วยเธอพลเลิศ
โอ้โหสวยมากครับ
เฮ้ยพล
นี่นี่บอกโอ้โหเหมาะผมว่าเหมาะมากเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ย พล
โอ้โหใส่แล้วรู้สึกผมรู้สึกดูดีรู้สึกหล่อมาทันทีเลยครับ
นาย ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดเริ่มต้นของชิ้นงานที่สวยงามแล้วก็มีเสน่ห์มากๆของพี่อู๋ช่วยเล่าให้จักฟังหน่อยว่าแนวคิดในการออกแบบคอลเลกชันนี้เนี่ยเริ่มต้นมาจากอะไร
เริ่มต้นตอนแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องของวัสดุก่อนครับเพราะว่าเชื่อเสมอ
อ๋อ
อืม
ว่าถ้าวัสดุที่ดีแล้วเนี่ยหรือมีความงามแล้วเนี่ยเราไม่ต้องปรุงเยอะ
ค่ะ อืม
ก็อย่างวันนี้ก็จะมีผ้าบาติกมาให้ดูเป็นตัวอย่างครับอันนี้ก็เป็นผ้าบาติกพิมพ์ยางกล้วย
อ๋อ อ๋อมาจาก
อ๋อ
อันนี้เป็นผ้าผืนมาก่อนที่ที่มาจากชุมชนที่สงขลา
คือพี่เห็นแบบนี้เลย
เห็นอย่างนี้มาก่อนก็คือเป็นการนำ
โอ้
โอ้
เอาลวดลายที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นพวกที่มีอยู่ตามธรรมชาติหรือสถาปัตยกรรมต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ
มาทำเป็นผ้าบาติกพอได้ผ้ามาแล้วเนี่ย ก็ลองคิดดูว่าทำยังไงถึงจะเป็นปัจจุบันหรือเข้ากับเทรนด์ความต้องการที่อย่างที่ได้กล่าวไปว่าเป็นเรื่องของ oversize เป็นเรื่องของอะไรที่ใส่สบาย
อืม
ก็ นำเอาแนวคิดเรื่องนักมวยชุดนักมวยก็จะเป็นเอวยางยืดเพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้านกันเยอะก็
ชุดนักมวยอ๋อ
ค่ะ
ก็จะร่างกายก็จะเปลี่ยนก็จะต้องใส่อะไรที่ยืดๆง่ายๆ
เอา นี่อ๋อ
พี่อู๋พูดถึงจ๋าป่ะคะ
แล้วก็ก็จะประกอบไปด้วยเสื้อคลุมนะครับถ้า
เครื่องคลุมของนักมวย
ค่ะ
ถ้าดูจากในสเก็ตเนี่ยที่ที่คิดไว้ก็จะเป็นเรื่องของความสนุกกับการผสมลายต่างๆ
อืม อืม
แล้วก็ แต่ละชิ้นเนี่ยสามารถเป็น mix and match ได้กับกับของที่มีอยู่ คือเวลาที่ใช้ผ้าไทยเนี่ยบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องใส่หัวจรดเท้า
ค่ะ อ๋อ
อย่างเวลาออกแบบเนี่ยแน่นอนว่า total look เป็นผ้าไทย แต่เวลานำไปใช้จริงเนี่ยสามารถแยกชิ้นได้
ค่ะ
อืม
เป็นชิ้นเสื้อคลุมหรือเสื้อเชิ้ตหรือว่าจะเป็นกางเกงที่มีลักษณะคล้ายๆนัก
อ๋ออย่าง
อ๋อ
มวยนะครับ
อืมอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เป็นเสื้อคลุมอย่างนี้ก็สวยครับเทรนด์ตอนนี้เป็นเทรนด์ของ Spring Summer ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายสบายแล้วก็ใช้ได้หลายโอกาสเป็นหลัก
อืม อืม อืม
เดี๋ยวนะ Spring Summer คืออุ้ยพี่ออกแบบล้ำไปปีหน้าเรียบร้อยแล้วเหรอ
เผื่อไว้เลยครับใช่ครับ
โอ้เลิศคุณผู้ชมนอกจากเสื้อตัวนี้นะคะที่น้องพลใส่นะคะยังมีอีกหนึ่งชิ้นที่เจ้าสาวเห็นจากในนี้แล้วอ่ะเด็ดมากสวยมากอยากให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่ตรงหน้าเราเองค่ะไปค่ะเชิญค่ะ
พร้อมไหมพร้อม ไปครับ
นี่คุณผู้ชมนี่คือตัวนี้
โอ้เอ้ยนี่มันตัวตัวเดียวกับที่ผมใส่ป่ะครับลักษณะคล้ายๆกันอ๋อ
ลักษณะจะคล้ายกันใช่แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวยาวครับแล้วก็ พอมาเป็น total look เนี่ยอย่างอันนี้ก็คือกางเกงที่บอกก็จะเป็นลักษณะยางยืดสามารถ
นักมวยใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้เป็นแบบของผู้ชายใช่ไหมครับ
สามารถใส่ได้ใช่ครับผู้หญิงก็ใส่ได้ครับจริงๆแล้ว
อ๋อ โหสวยมากครับ
อืมน่ารักมากเลยอ่ะอย่างนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรคะพี่โค้ดเหรอคะ
เป็น trench coat ใช่ครับแต่ว่าพอมาเป็นผ้าบาติกเนี่ยปกติเราจะไม่ค่อยเห็น
อืม
สามารถเอาไปใส่ได้หลายโอกาสหรือว่าเวลาเดินทางหรือไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อ ค่ะ
อืม
สามารถใช้ได้
อ๋อนี่ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะ
ดูเหมือน
ว่ายางกล้วยทำให้เขาเป็นสีแบบนี้
ใช่ครับก็มีการนำเอาผ้าไหมไทยเนี่ยมาทำผ้าบาติกด้วยก็ได้
อ๋อนี่นี่
อืมผสมผสาน
เกิด
ผ้าใหม่เหรอคะ
กัน
ใช่ครับก็จะมีลักษณะวาวแล้วก็ผิวสัมผัสที่ที่น่าสนใจมากขึ้น
พี่
อืม
ถึงเวลาแล้วแหละพี่อู๋ที่จ๋าจะได้มีโอกาสได้ใส่ผลงานของพี่อู๋ <laughs> จะดูแบบเป็นนางแบบขึ้นมา เอ้ย เฮ้ยพี่อู๋สวยจังเลยอะค่ะ ไม่น่าเชื่อพลยังไงพล
ยังไงครับลองลองสลับใส่ไหมครับลองลองลองอันนี้อยากลองส่วนตัวครับ
ลองไหมลองไหม เออดีดีดีทำไมพี่อู๋ถึงออกแบบแล้ว มันเข้ากับทุกคนขนาดนี้คะคือเจ้าจ๋าแปลกใจเพราะว่าเจ้าจ๋ากับพลน่ะ character ไม่เหมือนกันเลยอายุก็ต่างกัน
ใช่ครับ ครับผม
แต่เนี่ยน้องยังเด็กยังวัยรุ่นใส่ออกมาก็ดูทันสมัย
คือเวลาที่ออกแบบผ้าไทยเนี่ยต้องพยายามทำให้มันสนุก ผ้าไทยใส่ให้สนุกครับนั่นคือหัวใจหลักแล้วก็ enjoy กับมันไม่พยายามไปเกรงว่าผ้าไทยจะต้องภูมิฐานอะไรเงี้ยพยายามที่จะเอามาใช้กับชีวิตประจำวันให้ให้ได้มาก
อ๋อ นี่ไงคุณผู้ชมนี่คือไทเทมเป็น item ของคนไทยที่น่าภูมิใจแล้วก็ที่สำคัญสนุกมากๆเนาะ
ผมว่าเราจะ enjoy กับการแต่งตัวมากขึ้นครับ
น้องพลเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
โหเรารู้สึกว่าวัยรุ่นสมัยนี้สามารถแต่งตัวแบบนี้ก็ได้นะครับผมว่าผ้าไทยจริงๆเราแต่งไม่ยากเลยนะครับ
อืม ใช่
แค่เรามารู้จักดีไซน์ใหม่มาปรับลุคใหม่ผมว่าก็สวยแบบทันสมัย in trend แน่นอนครับเพราะเรามีทั้งดีไซเนอร์เก่งๆครับแล้วก็วัสดุเนี่ยครับจากธรรมชาติของของไทยเราโหอนุรักษ์ความเป็นไทยครับผมว่าไม่ยากครับที่จะไปถึงแฟชั่นระดับโลกครับ
อืม ค่ะ อืม โอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็ได้มีโอกาสได้สวมคอลเลกชันที่ทรงคุณค่าแล้วก็สวยมากๆสนุกมากแล้วได้ เจอกับสุดยอดดีไซเนอร์ที่เราสองคนเนี่ยบอกเลยว่าเป็น
ใช่ครับ
เอฟ ซี นะ <laughs> ขอบพระคุณพี่อู๋มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
ไปค่ะพล
ไปครับ
เราไปหาพี่เท่งกับพี่พันธ์กันไปค่ะไปค่ะ
จ๋ากลับครับ
โอ้โหนะครับผม แม่ใครจะไปเชื่อนะครับผ้าบาติกนะฮะจะกลายเป็นไทเทมที่งดงามขนาดนี้นะครับคุณอู๋ก็เดินทางพร้อมกับผ้าไทยผืนนี้ตั้งแต่ชุมชนต้นกำเนิดนะครับแล้วก็ออกมาสวยงามแบบนี้เลยถามความรู้สึกหน่อยครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ทำงานกับชุมชนแล้วก็
ครับ
ต้องไม่ลืมว่าต้องทำผ้าไทยใส่ให้สนุกก็คือทำยังไงที่จะเป็นปัจจุบันแล้วก็สนุกกับอัตลักษณ์ชุมชนแล้วก็สามารถสวมใส่ได้ง่ายใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเป็นหัวใจหลักครับผม
เมื่อกี้คุณอู๋พูดว่าอะไรผ้าไทยอะไรนะ
ผ้าไทยใส่ให้สนุก
ผ้าไทยใส่ให้สนุกคือถ้ามองเสน่ห์ของความเป็นผ้าไทยอ่ะมันมีความมีเสน่ห์ยังไง
ทุกวันนี้ผ้าไทยต้องเอามาใช้อย่างสนุกแล้วก็คนที่สวมใส่เนี่ยก็จะต้องสนุกสนานกับการใช้ผ้าไทยคือไม่จำเป็นต้องยกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เอาไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยมาใช้ครับพอเราได้ร่วมกันใช้ผ้าไทยเนี่ยมันส่งเสริมให้เศรษฐกิจได้เกิดการหมุนเวียนในชุมชนอันนี้คือหัวใจหลัก
และอีกอย่างคือแฝงความภูมิใจด้วยนะ
ใช่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ทำให้เราได้นึกถึงที่มาของผ้าแต่ละท้องถิ่นด้วยแล้วก็เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน
นี่คือในมุมนักออกแบบเขาก็สนุกตั้งแต่เริ่มออกแบบทีนี้ถ้าเกิดเป็นพี่เท่งในมุมสวมใส่อะ
ผมอยู่บ้านส่วนมากจะใส่สโลงสโลงผ้าไทย
ครับ
สโลงมันก็รู้สึกว่ามันก็โอเคเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็มีการมาแปลงอย่างเช่นเราเห็นพวกผ้าขาวม้าที่มาเป็นกางเกงก็มีเป็นเสื้อก็มีคืออย่างที่คุณอู๋บอกอะมันสนุกกับการเลือกมาสวมใส่
อ่า
นะครับก็ทำให้เห็นว่าเออนี่คือเอกลักษณ์ของไทยๆด้วยนะครับ
อืม อ่ะนี่แค่ผ้าผืนแรกก็น่าสนใจแล้วครับผมนะวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณครับคุณอู๋WISHARAWISHครับผมขอบคุณครับ
ชื่อเดียวกับแบรนด์ ครับขอบพระคุณครับ
เจ้าของแบรนด์WISHARAWISH ของคนไทย
ครับผม อืม
ภูมิใจชาวคนไทยดีสุดแล้วครับผม
ครับผม
แต่อย่าลืมนะสัปดาห์หน้านะครับพบกับผ้าไทยผืนที่สองครับผมนะฮะจะเป็นผ้าอะไรและใครนำไปสร้างสรรค์เป็นไทเทมสัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับผมเจอเจอคุณพระช่วยทุกวันอาทิตย์ตะวันตกเก้าโมงครึ่งวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
มา
ขอบคุณครับพี่อู๋ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ